สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชที่มีชื่อสามัญที่เรียกว่าเดลต้าเมทรินนะครับ ไปดูกันว่าตัวเดลต้าเมทรินเนี่ยจัดอยู่ในสารกลุ่มไหนและ เก่งในทางด้านไหนบ้างนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับที่ผมทำขึ้นมาไม่ได้เน้นให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยใช้สารเคมีแต่ถ้าจะใช้ควรใช้ให้ถูกนะครับเช่นใช้ให้ถูกกลุ่มถูกตัวถูกจังหวะอย่างเงี้ยที่ประสงค์ที่ทำขึ้นมา ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรใช้สารเคมีถ้าใช้สารชีวพันธุ์น้ำมันชีวภาพได้ ก็จะเป็นการดีนะครับแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องควรใช้ให้ถูกวิธีถูกตัวถูกฝาถูกชนิดของสารกำจัดศัตรูพืชนะครับไปดูกันว่าเดลต้าเมทรินเนี่ยป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรบ้างและจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้โดยตรงของโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดที่จะเล่าในวันนี้นะครับโดยส่วนใหญ่มาจากของกรมวิชาการเกษตรนะครับหากเราพูดเรื่องสารเคมีแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มที่ผมพูดไปแล้วก็มีหลายกลุ่มนะครับมาดูกันว่าเดลต้าเมทรินเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนเวลาพ่นลงไปมีลักษณะเป็นอย่างไรต่อหนอนและแมลงศัตรูพืชนะครับ สารเดลต้าเมทรินเนี่ยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มที่สามของสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ โดยกลุ่มที่สามเนี่ยเวลาพ่นลงไปแล้วมันจะเป็นกลุ่มที่ไปปรับการทำงานของช่องโซเดียมนั่นเองซึ่งช่องพวกนี้เกี่ยวกับ ระบบประสาทของแมลงหรือหนอนศัตรูพืชนะครับ เรามาดูกลไกของกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่ปรับการทำงานของช่องโซเดียมเนี่ยโดยกลุ่มนี้เวลาฉีดพ่นลงไปตัวนี้รวมถึงเดลต้าเมทรินด้วยนะครับ จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทโดยมันจะไปปรับนะครับความต่างศักย์ของช่องโซเดียมบริเวณผิวแอ็กซอนของเซลล์ประสาท ทำให้เกิดการปิดของ ช่องโซเดียมเนี่ยช้ากว่าปกติ ทำให้ช่วงการถ่ายทอดกระแสประสาทเนี่ยยาวนานขึ้นนะครับและสารกลุ่มนี้มันออกฤทธิ์เร็วมาก และทำให้แมลงตายทันทีไม่ได้รับสารเพราะฉะนั้นสารกลุ่มนี้เนี่ยด้วยความที่พ่นแล้วมันตายทันทีเขาจึงเรียกว่าสารน็อกดาวน์นั่นเองนะครับ สรุปกลไกการทำงานของกลุ่มที่สามนะครับซึ่งเดลต้าเมทรินก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เวลาพ่นลงไปเนี่ยมันจะไปทำให้ช่องโซเดียมเนี่ยปิดช้าลงนะครับด้วยอาการที่มันช้าลงเนี่ยการส่งกระแสประสาทก็ยาวนานขึ้น และประเด็นสำคัญคือสารกลุ่มนี้ออกฤทธิ์เร็วมาก เมื่อแมลงหรือหนอนศัตรูพืชได้รับจะตายในทันที จึงเรียกว่าสารกลุ่มนี้ว่าสารน็อกดาวน์นั่นเองนะครับ เรามาเจาะลึกกันนิดหนึ่งนะครับว่าสารเดลต้าเมทรินเนี่ยคืออะไร สารเดลต้าเมทรินเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารชื่อว่าเดลต้าเมทรินนะครับ แล้วก็มีสารสำคัญตามข้อมูลที่ปรากฏบนจอนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มสารเคมีเนี่ยอยู่ในกลุ่มไพริทอยด์กลุ่มย่อย สาม เอ ย้ำนะครับ เดลต้าเมทรินเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่สามของสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช และกลุ่มย่อย สาม เอ ของกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มสารไพริทอยด์นะครับ และเดลต้าเมทรินเองจัดเป็นยาน๊อคหรือว่าสัมผัสตาย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกยาน๊อคหรือสัมผัสตายพี่น้องก่อนจะต้องรู้นะครับ ถ้าเป็นหนอนจะต้องฉีดถูกตัวฉีดในช่วงไหนครับ ช่วงเย็น เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับหนอนเนี่ยจะออกมาหากินในช่วงเย็นนะครับ คือไม่มีแดดแล้ว คือเย็นถึงกลางคืนมันจะออกมาหากิน พี่น้องท่านในที่ปลูกกระหล่ำจะรู้นะครับว่า ตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไปไปส่องหาพวกหนอนพวกนี้แล้วก็กำจัดมันนะครับ ในใน พี่น้องที่ปลูกกระหล่ำผมจะเคยถามพี่น้องสกรที่ปลูกกระหล่ำว่ากำจัดหนอนในช่วงไหนนะครับ ก็ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็ไปเอาไฟส่อง แล้วก็จับเป็นตัวเป็นตัวมากำจัด อันนี้กรณีที่เขาปลูกไม่มาก แต่เขาปลูกมากเขาเขาก็ทำเช่นกัน เพราะว่า บางทีหนอนมันดื้อยานะครับ ยาตัวไหนก็เอาไม่อยู่บางทีก็ต้องทำวิธีนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้จากการที่ไปสัมภาษณ์พี่น้องเกษตรกรมานะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆของเดลต้าเมทริน เดี๋ยวไปดูข้อมูลอันอื่นต่อนะครับ มาดูความปลอดภัยของสารเดลต้าเมทรินต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ผมนำมาให้ดูนะครับ เดลต้าเมทรินเนี่ยเป็นพิษต่ำต่อนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ที่ว่าเป็นพิษต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีพิษนะครับ มีแต่มันต่ำ แต่อย่างนี้ท่านกินก็ตายเหมือนกันแหละนะครับ แน่นอนไม่มีเหลือคนรับประทานเข้าไปเนี่ยได้กลับบ้านเก่าแน่นอน อยู่ข้างกำแพงวัดชัวร์แน่นอนนะครับอันนี้ ดังนั้น ความตระหนักเรื่องความปลอดภัยของเดลต้าเมทรินต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่วนใหญ่ มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เป็นพิษต่อนกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จริง แต่อะไรรู้ไหมครับ มันเป็นพิษต่อแมลงที่เป็นประโยชน์ เช่นอะไรบ้างครับ ไส้เดือนดิน สัตว์น้ำนะครับ เช่นพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ นะครับ ยกตัวอย่างพวกไส้เดือนดินเนี่ย มีการรายงานว่าอัตราตายสูงถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับเดลต้าเมทรินในดินประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม นาน สิบสี่ วันนะครับ นอกจากนี้การได้รับเดลต้าเมทรินยาวนาน สี่สิบสอง วันส่งผลให้การเจริญเติบโตเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตอีกด้วยนะครับ ก็ ก็สรุปว่าไส้เดือนเนี่ยมันไม่ถูกกับเดลต้าเมทริน ถ้ามันโดน ถ้าไส้เดือนดินเนี่ยเวลาเราพ่นตรงต้นพืชแล้วมันหยดลงไปในดินเนี่ยคือมันหยดแน่นอนแหละ ต้องยอมรับชะตากรรมเลยว่าไส้เดือนดินตรงนั้นมันต้องตาย ถามว่าไส้ดินมันทำหน้าที่อะไรพี่น้องเกษตรกรก็รู้อยู่ใช่ไหมครับว่า ทำหน้าที่ในการ สร้างรูอากาศภายในดินแล้วก็ทำให้ดินมันร่วนซุยเพราะฉะนั้นถ้าพ่นสารตัวนี้เนี่ยจะต้องยอมรับผลชะตากรรมที่มันจะเกิดขึ้นคือไส้เดือนดินเนี่ยตายไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเดลต้าเมทรินเนี่ยก็เป็นพิษต่อแมลงเช่นแมลงที่เป็นประโยชน์อะไรบ้างครับ พิษต่อผึ้งแมลงเบียนแมลงเบียนเนี่ยคือพวกหนอนแตนเบียนไข่เบียนอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวเบียนพวกนี้มันจะช่วยควบคุมประชากรควบคุมไข่พวกแมลงศัตรูพืชและก็หนอนนะครับ และความพิษของเดลต้าเมทรินต่อผึ้งงานผึ้งงานทำอะไรครับ ทำหน้าที่ในการสร้างรังผึ้งอะไรพวกนี้ มาหาเลี้ยงนางพญาอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับ บางทีก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า พวก ไม่ว่าจะเป็นพวกแตนเบียนผึ้งอะไรพวกนี้แม้มันจะได้รับ สารเดลต้าเมทรินในปริมาณที่ต่ำมันก็จะทำให้ตัว พวกผึ้งพวกผึ้งงานโรคแมลงแตนเบียนพวกนี้ การเจริญเติบโตก็ช้าลงอายุไขมันก็สั้นลง นะครับ แล้วก็ความสามารถในการเรียนรู้พฤติกรรมการกินอาหารเนี่ยก็ลดลงด้วยการตอบสนองฟีโรโมนเพศก็เปลี่ยนไป ก็สรุปเดลต้าเมทรินว่ามันเป็นพิษต่อผึ้งและแตนเบียนที่จะควบคุมศัตรูพืชให้เรานะครับ พอไม่ได้รับเนี่ยไม่มากก็น้อยน้อยก็มีผลเหมือนกันนะครับมากคือตาย น้อยคือตายตายเหมือนกันแต่ตายช้าหน่อยเช่น การพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยในช้าลงอายุไขก็สั้นลงมันช่างเหมือนคนซะเหลือเกินเนาะ นะครับมันช่างเหมือนคนซะเหลือเกินว่า คนในปัจจุบันนี้ได้รับสารกำจัดแมลงศัตรูพืชเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวัน อายุไขเราบางทีก็สั้นลงเช่นอะไรครับ เป็นมะเร็งตั้งแต่อายุยังน้อยเบาหวานความดันก็อายุยังน้อย เขาเรียกว่าอะไร มัน คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเขากินอย่างไรครับกินของตามธรรมชาติเนาะปัจจุบันนี้ พอคนประชากรมันเพิ่มขึ้นการกินอยู่ก็ต้องแย่งกันอยู่กันกินนะครับการผลิตก็ใช้สารเคมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเป็นโรคเป็นภัยและอายุมันจะสั้นลงทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ตามมาคือหนึ่งในนั้นปัจจัยคือสารเคมีนั่นเองนะครับ มาดูความเป็นพิษเฉียบพลันต่อปลาที่ เดลต้าเมทรินที่มีต่อปลานะครับ โดยทั่วไปเนี่ยปลาหลายชนิดนะครับที่ไวต่อการได้รับเดลต้าเมทรินนะครับ โดย ตัวอย่างเนี่ยค่า แอล ซี ห้าสิบ เนี่ย นะครับประมาณ เก้าสิบหก ชั่วโมงของเดลต้าเมทรินต่อปลาหลายชนิดเนี่ยนะครับ ถามว่าเดลต้าเมทรินเนี่ยมันมันมีผลต่อปลาอะไรบ้างเขาก็ยกตัวอย่างมานะครับว่าเช่น ปลาหางนกยูงปลากินยุงปลาเทนปลากระดีปลา เปอร์ลินนะครับพวกนี้ไวมากต่อเดลต้าเมทรินนะครับ ปลาหมอม้าลายปลาเทนปลาสอดพวกนี้ ปลาแพลตตี้ปลาเปอร์ลินปลาเวล ปลาเรนโบว์ทราตนะครับ มันไวต่อเดลต้าเมทริน อันนี้เป็นปลาที่เขาทดลองเนาะนะครับเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรขอย้ำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยพ่นสารเดลต้าเมทรินเช่นพ่นข้างสระพี่น้องเกษตรกรหรือ พ่นริมห้วยหนองคลองบึงแล้ว น้ำชะล้างลงไป ถ้ามันมีปลาตายขึ้นมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามันตายเพราะอะไร ถ้าท่านพ่นเดลต้าเมทรินเนี่ยแน่นอนคือตายเพราะเดลต้าเมทรินแหละไม่ได้ตายเพราะอะไรหรอกนะครับ ไม่ตายเพราะน้ำเน่าเสียหรอกเพราะว่าตายเพราะพ่นเดลต้าเมทรินที่มันไหลมากับน้ำในช่วงเวลาฝนตกเพราะนั้น ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ย้ำกันนิดนึงถ้าใครจะพ่นเดลต้าเมทรินเนี่ย ต้องคำนึงถึงผลกระทบตรงนี้ด้วยนะครับเรามาดูโครงสร้างของสารเดลต้าเมทรินนะครับว่ามีเป็นยังไงเดลต้าเมทรินเนี่ยมีโครงสร้างตัวไหนบ้างครับ บี อาร์ นะครับตัว ไนโตรเจนออกซิเจนนะครับแล้วก็ตัว บี อาร์ ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นโครงสร้างที่ แปลมาจากของฝรั่งเขาเขียนโครงสร้างมาไว้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญนะเอามาเอามาให้ดูเฉยๆว่าโครงสร้างของเดลต้าเมทรินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับต่อมานะครับมาดูกันว่าเดลต้าเมทรินเนี่ยป้องกันกำจัดอะไรได้บ้างโดยทั่วไปนะครับเดลต้าเมทรินเนี่ยป้องกันกำจัดหนอนทุกชนิดนะครับแล้วก็ใช้ได้ดีด้วย เช่นหนอนเจาะฝักถั่วหนอนใยฝักหนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนม้วนใบผัก ใบฝ้ายหนอนกินคืบใบฝ้ายหนอนกระทู้ผักหนอนชอนใบหนอนเจาะดอกมะลิ หนอนกระดก หนอนบุ้งกินใบหนอนหน้าแมวหนอนร่านหนอนกออ้อยหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดเพลี้ยจักจั่นนะครับโดยทั่วไปเขาจะเน้นอะไรครับเน้นหนอน มันจะเด่นเรื่องนั้นหนอนแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าจะให้หนอนตายเนี่ยต้องพ่นช่วงเย็นๆหนอนมันออกมาหากินในช่วงคืนเนี่ยมันต้องถูกตัวมันถ้าไม่ถูกตัวเนี่ยยากที่มันจะตายนะครับแล้วก็ถามว่าเดลต้าไม่มีโอกาส ที่หนอนศัตรูพืชพวกนี้เนี่ยจะดื้อยาไหมมีแน่นอนครับไม่ว่ายาตัวไหนก็ตาม มีแน่นอนในศัตรูพืชทุกชนิดหนึ่งในนั้นเดลต้าเมทรินก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับตัวเดลต้าเมทรินที่ขายท้องตลาดทั่วไปปัจจุบันนี้มีราคาเท่าไหร่แพงหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับตัว Dexta เดลต้าเมทริน สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลิตรราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาท เด็กต้าเนี่ยเป็นชื่อการค้านะครับแต่ชื่อสามัญที่อยู่ในมุมสี่เหลี่ยมนี้ครับเห็นไหมครับขาวๆที่ลูกศรชี้เนี่ย เป็นชื่อสามัญตัวเดียวกันตัวนี้มีเดลต้าเมทรินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต้องย้ำที่เกษตรกรนะครับ เดลต้าเป็นชื่อสามัญทุกบริษัทจะใช้ชื่อนี้เหมือนกันคือเดลต้าเมทรินแต่ชื่อการค้าก็แล้วแต่บริษัทจะเรียกแต่บริษัทนี้เขาตั้งชื่อว่าเด็กสตาเป็นชื่อการค้าถ้าผมตั้งบริษัทผม ใช้สารเดลต้าเมทรินเป็นชื่อสามัญเลยครับมันชื่อตัวเดียวกันเพราะว่าจะตั้งเด็กโดสเด็กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรก็แล้วแต่ผมแต่ว่าชื่อสามัญตัวเดียวกันคือเดลต้าเมทรินตัวนี้ราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับต่อมานะครับของบริษัทหนึ่งอันนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโดยบ้านเราก็อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น สองร้อยสามสิบเก้า บาทก็ราคาไล่เลี่ยกันเนาะเขาบอกว่ายาน๊อคยาเย็นอะไรก็ว่าจริงๆคุณสมบัติกลุ่มสี่เนี่ยมันเป็นยาน๊อคอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า มันก็เป็นยาเย็นจะเย็นไม่เย็นเนี่ยหนึ่งดูขวดสองดูถามเจ้าของร้านสามดูถามคนขายถ้าเป็นสูตร อี ซี เนี่ยก็ต้องย้ำเลยว่าถามมันเป็นยาเย็นหรือว่ายาร้อนแล้วแต่ตัวที่เติมเข้าไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเดลต้าเมทรินเดี๋ยวไปดูเรื่อง ผลกระทบจากสารเคมีนะครับการผสมสารป้องกันศัตรูพืชทำยังไงนะครับถ้าท่านในเคยดูหลายคลิปก็จะพูดคล้ายๆกันนะครับอันนี้เดี๋ยวไปดูข้อมูลเรื่องการผสมสารเคมีกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสารเคมีไปแล้วนะครับ กลุ่มต่างๆไปแล้วเนี่ยเราก็ควรรู้ข้อควรระวังนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า สารเคมีทุกชนิดที่เราพ่นไปเนี่ย มันเป็นพิษนะครับไม่ว่าต่อแมลงเองและต่อพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพ่นอะไรเนี่ยนะครับใส่ชุดอะไรให้มิดชิดให้เรียบร้อยดูทิศทางลมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวพี่น้องเกษตรกรเองนะครับแล้วก็ดูได้ว่าสารที่เราเราผสมพ่นพวกนี้นะมันหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่ามันใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเผื่อเรา พ่นเวลามันหมดอายุเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงแล้วก็บางทีมันลดลงมากก็ไม่มีประโยชน์เลยก็มีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้คนบ้านเราเนี่ยเป็นมะเร็งเบาหวานความดันเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุประกอบมาจากสารเคมีหลังๆก็เป็นส่วนใหญ่กันแล้วล่ะนะครับตามที่พี่น้องเกษตรกรหาดูข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะนั้นการผลิตปัจจุบันนี้เนี่ยสารเคมีลดได้ลดเลิกได้เลิกก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้ผมอยากนำข้อมูลตัวนี้มาให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับเรื่องห้าประเทศที่มีการตรวจพบสารเคมีเกษตรตกค้าง ในผักผลไม้ที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรปมากที่สุดย้ำนะครับมากที่สุด จำนวนนี้จะมีอะไรครับด้านซ้ายเนี่ย ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเป็นจำนวนครั้งที่สหภาพยุโรปเขาตรวจเจอนะครับส่วนปีเป็นแท่งๆเนี่ยเขาเป็นปีห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับ แล้วก็ ตรวจนับเลขจากการ แจ้งนับเตือนระบบ อาร์ เอส เอฟ เอฟ วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงน่าตกใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราข้อมูลมาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับเห็นไหมครับที่ผมวงไว้เนี่ย ด้านขวาเนี่ยเป็นปีพศเห็นไหมฮะ ดูนะครับ ตัว ปีพศเนี่ยก็จะเป็นแท่งๆเรียงกันไว้นี่ครับ เริ่มจากปีห้าสิบนะครับแท่งนี้ไทยสิบครั้งที่ตรวจพบเจอตุรกียี่สิบห้า อินเดียสอง อียิปต์สิบและก็โดมินิกันสี่นะครับเห็นว่าจะมีไทยกับตุรกีตุรกีเยอะกว่าไทยเห็นไหมตุรกียี่สิบห้าไทยสิบ ในปีห้าสิบทีนี้ มาถึงปีห้าสิบเอ็ดไทยยี่สิบหกตุรกีสี่สิบเอ็ด อินเดียแปดนะครับอียิปต์หกลดลงนะครับโดมินิกันสี่เท่าเดิม จะเห็นว่า ไทยเพิ่มขึ้น ตุรกีเพิ่มขึ้นมากกว่าไทยอีกนะครับ ต่อมานะครับปีไหนครับปีห้าสองสีเขียวนะไทยสิบแปดลดลงนะครับตุรกียี่สิบเก้าก็ลดลงเหมือนกัน อินเดียสิบเพิ่มขึ้นสอง อียิปต์สิบสามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นเจ็ด โดมินิกันเนี่ยศูนย์น่าจะไม่ได้ส่งออกไปนะครับ ปีห้าสองเนี่ยไทยกับตุรกีเนี่ยก็ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับตุรกีเบอร์หนึ่งไทยเบอร์สอง พอมาปีเนี้ยปีสุดท้ายปีห้าสามนะครับสีแดงนะไทยห้าสิบห้าที่ตรวจเจอตุรกีห้าสิบ อินเดียยี่สิบห้าอียิปต์สิบแปดโดมินิกันสิบสองเห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าเด่นๆคือไทยเนี่ยห้าสิบห้าในปีห้าสามตุรกีห้าสิบ อินเดียเนี่ยน้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็อียิปต์น้อยกว่าสิบแปดโดมินิกันยิ่งน้อยสิบสอง ตารางตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่ง ไทยกับตุรกีส่งออกมากกว่าอินเดีย อียิปต์โดมินิกันนะครับ แล้วก็การส่งออกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแต่ประเด็นปัญหาคงไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นปัญหาได้อยู่ตรงว่า ทำไมมันเพิ่มขึ้นจัง ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปหนึ่งในนั้นคือการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยว นะครับการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยวเช่น พี่น้องเกษตรกรบอกว่า ไปตรวจแล้วผมทำตาม ฉลากบอกว่าหยุดยาก่อนสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะครับแต่พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับตามที่ผมกล่าวมาคือมันมีปัจจัยหลายอย่าง สามสี่ อย่างที่ผมกล่าวมาคือ ความแข็งแรงของพืชนะครับ การคายน้ำดีไหมความสมบูรณ์ของต้นพืชอากาศดีไหมการคายน้ำดีไหม น้ำมันมีไหมเพียงพอไหมที่จะให้มันขับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับสารเคมีไม่ใช่ของที่พืชกินแต่มันสิ่งแปลกปลอมที่มันต้องขับ และปัจจัยที่จะทำให้มันขับออกได้เนี่ย สามสี่ ปัจจัยนั้นแต่พอมาดูสวนเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ถ้ามันตกค้างเนี่ยแสดงว่าการขับออกมันออกไม่หมด ถ้ามันออกไม่หมดนั่นแสดงว่าอะไรครับปัจจัย สามสี่ อย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่ครบ อ่าพอมันไม่ครบมันจำเป็นมันก็ต้องตกค้างเวลาเก็บเก็บผลผลิตเห็นไหมฮะเพราะนั้นเวลาเขาตรวจมันถึงเจอเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น นะครับตรวจเจอเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าส่งออกมากขึ้นก็ตรวจเจอมากขึ้นก็เปลี่ยนไปได้หรือมันตกค้างอันนี้เป็นส่งออกต่างประเทศที่เขาตรวจนะครับไทยห้าสิบห้าเห็นไหมฮะ แต่อย่างที่พูดถัดมาก็คือถ้าในประเทศ เราเนี่ยขายในประเทศเราที่ไม่มีการตรวจ มันจะมากกว่านี้หรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่พอสมควร นะครับเพราะว่าหลายๆงานวิจัยหลังๆเนี่ยบอกว่า สารเคมีเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดพวกมะเร็งเบาหวานความดัน แน่นอนนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นมาจากสาเหตุที่ผมกล่าวมาคือ หยุดยาแล้วมันออกไม่หมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ที่เขาต้องการขายอะไรพวกนี้ก็ก็เข้าใจกันนะครับว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจผู้ผลิตด้วยนะครับเช่นว่าถ้าผู้ผลิตเนี่ย ใส่ใจการผลิตเนี่ยดีเขาก็ต้องมาขายในราคาแพงเห็นไหมฮะเพื่อจะได้ทันเวลงเวลงเวลาอะไรที่เขาใช้ไป ผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมซื้อในราคาที่ผู้ผลิตเองก็อยู่ได้ผู้บริโภคก็อยู่ได้ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมแพงจัง แต่ไอ้ที่ถูกๆเนี่ยเขาก็ผลิตมาแบบตามที่เราเห็นนั่นแหละครับบางทีก็ กลัวไม่ทันราคาก็เอาออกมาก็มีนะครับเพราะนั้น ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเองเนี่ยควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับผู้บริโภคเองก็อย่าไปต่อรองอะไรกับเขา มากนักในพืชที่แบบเช่นเขาผลิตอินทรีย์เขาทำแบบประณีตอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาทำยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือเองเนี่ยเราไม่ไม่รู้หรอกครับว่ามันยากขนาดไหนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ทั้งผู้ผลิตเองผู้และผู้บริโภคเนี่ยก็ควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดเรื่องผังผสมสารเคมีกันนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วล่ะในในคลิปหลักๆเนี่ยผมเคยทำเรื่องผังผสมสารเคมีไว้แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมให้เผื่อพี่น้องเกษตรกรจะลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรจำกันได้ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าผังการผสมสารป้องกันศัตรูพืชบางชนิดไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ดู สีขาวเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงว่าอะไรครับผสมกันได้สีน้ำเงินผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง สีเขียวผสมกันได้จนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตคือต้องถามบริษัทเขาก่อนผสมกันได้ไหม นะครับสี ม่วงดูรายละเอียดด้านหลังมันจะมีอยู่นะครับ สีเหลืองไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันสีแดงผสมกันไม่ได้ นะครับตรงนี้เนี่ย ต้องดูนะครับเป็นสีเพราะมันจะเกี่ยวกับตารางพวกนี้นะครับตารางพวกนี้ อ่ะดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราทราบสีแล้วมาดูตารางด้านนี้ ตรงนี้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลง นะครับขั้นกลางกับตรงนี้ไอ้สีเทาเนี่ย ตัวนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ทีนี้ เวลาเราดูดูยังไงยกตัวอย่างสารตัวแรกอะมิทราตตัวนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราตผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ไล่ตารางลงมาเลย เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราตผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ ไล่ลูกศรลงมาแล้วก็มาด้านซ้ายนี่เห็นไหมถ้ามันบรรจบกันตรงไหนถ้าสมมติว่าช่องนี้ ก็แสดงว่าอะมิทราตเนี่ยผสมได้กับ เบต้าไซโฟทรินแล้วก็ไซโฟทริน ถ้ามันตรงกับช่องนี้ เห็นไหมมันตรงตัดกันตรงช่องนี้ก็แสดงว่าผสมกับอะไรครับอะมิทราตผสมกับคาร์บอริล นะครับอันนี้ไม่ยากเนาะ ไล่มาตรงนี้ เห็นไหมครับตัวคาร์บอริลกับตัวอะมิทราตอ่ะอันนี้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ผสม อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองผู้ผลิตคือสีเขียวก็ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กับตัวไหนครับไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหม มันแตกกันตรงนี้ก็เป็น อะมิทราดกับ คอฟูอาซูรอนไดฟูรอนฟูเฟนน็อกซูรอนไตฟูมูรอน พวกที่อย่าผสมกันจนกว่าจะถามผู้ผลิต ต่อมาอะไรครับสีไหนสีม่วง มีไหม ก็ไล่ลงมาสีม่วงอ่ามีตรงนี้นะครับ ไล่มาด้านข้าง เห็นไหมครับ สีม่วงคืออะไรครับดูรายละเอียดด้านหลังข้อที่สิบสามตรงนี้นะครับจะมีด้านหลังอยู่ อ่าต้องดูรายละเอียดด้านหลังก่อนผสมคือพวกไทเดียวคาร์บถ้าผสมกับอะมิทราดต้องดูด้านหลังผสมกันได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับสีไหนครับสีเหลืองอะมิทราดมีไหมอะมิทราดไม่มีสีเหลืองอ่าถ้าไม่มีสีเหลืองจะยกตัวอย่างตัว อ่าตัวไหนอ่าขออนุญาตนิดหนึ่งอ่าตัวนี้แล้วกันตัวคาร์บาริลอ่าเห็นง่ายหน่อยคาร์บาริลตัวนี้นะ ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันคือตัวไหนครับลากคาร์บาริลลงมาช่องนี้อ่ามาเจอสีเหลืองแล้วแล้วก็ลากออกไปทางด้านขวาเห็นไหม เนี่ย มันตัดกันตรงช่องเหลืองตรงนี้ ด้านขวาคืออะไรครับมีไดอะซินอนเมทิดาเมทิดาไทออน เพราะนั้นคาร์บาริลเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันกับไดอะซินอนและเมทิดา ไทออนนะครับซึ่งมันเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมา สีแดงคือผสมกันไม่ได้ ขอยกตัวอย่างตัวไหนอ่ะเอาอะมิทราดได้กัน อะมิทราดเราก็ไล่ลงมา ตรงไหนถูกช่องสีแดงอ่าไล่ลงมาตรงนี้นะครับอ่ะเจอแล้ว ช่องสีแดงตรงนี้ เราก็ลากมาทางด้าน ขวาเห็นไหมช่องด้านขวา อะมิทราดผสมกับอะไรไม่ได้อ๋อเจอแล้วก็คือตัวนี้ไงขออภัยนะครับ ตัว Bordeaux mixture ตัวนี้นะครับ Bordeaux mixture อ่ะขออภัยนะครับชื่อว่า Bordeaux mixture นะครับตัวนี้นะ Bordeaux mixture ผสมไม่ได้กับอะมิทราดเพราะมันเป็น สีแดงนั่นเองนะครับอันนี้คือการไล่ตารางได้อย่างนี้นะไม่ยากนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ผสมไม่ได้เช่นใช้เยอะ petroleum oil ฮะตัวนี้ผสมไม่ได้กับอะไรครับตารางเรียกเลยผสมไม่ได้กับ ไทดิโอคาร์บนะครับ นอกนั้นก็ผสมได้ นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ผสมไม่ได้รู้สึกว่าตัว Bordeaux mixture ไหมฮะสารป้องกันจากเชื้อราพวกนี้ จะผสมไม่ได้หลายตัวเลยแดงพืชเลยตรงนี้เห็นไหมยาวเลยผสมไม่ได้ตัวไหนบ้าง Bordeaux mixture ผสมไม่ได้กับคาร์เบนดาซิมแมนโคเซปอะไรครับแคปเทนเบโนมิล อ่าอะไรครับตัว โพพิโนฟอสเป็นสารกำจัดแมลงห้ามผสมกับ บอร์ดมิกเจอร์ โปรพาไกก็ใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่พาวิดีดูสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและการผสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเดลต้าเมทรินก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าเดลต้าเมทรินเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสาร จัดเป็นสารอยู่ในกลุ่มที่ สาม นั่นเอง แล้วเป็นกลุ่มย่อย สาม เอ นะครับพวกไพรีทรอย สารกลุ่มพวกนี้โดยเฉพาะตัวเดลต้าเมทริน เน้นกำจัดพวกหนอนเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะนั้นการพ่นเนี่ยพ่นตอนช่วงเย็นนะครับหนอนมันออกมาหากินนี่ต้องพ่นถูกตัว ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ตายแล้วมันจะดื้อยาแล้วสารกลุ่มนี้รวมทั้งเดลต้าเมทริน จัดเป็นยาน๊อคนะครับและอันตรายอย่างหนึ่งเดลต้าเมทรินเนี่ยในสารกลุ่มที่สามนี้ด้วยนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ย โดยส่วนใหญ่ จะเป็นพิษต่อปลา ผึ้งและแตนเบียนซึ่งเป็นตัวควบคุมนะครับพวกแตนเบียนควบคุมหนอนและแมลงศัตรูพืชส่วนผึ้งในช่วงผสมเกสรปลาที่อยู่ในหนองน้ำเพราะนั้น ถ้าพ่นเดลต้าเมทรินในช่วงหน้าฝนแล้วเกิดปลาในหนองน้ำตายแสดงว่าเป็นพิษจากเดลต้าเมทรินอันนี้สันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับเพราะสารตัวนี้เป็นพิษต่อปลาอย่างมากพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้น้องสิก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่ามีตัณหาที่จะไปละมันเข้า หลวงปู่ดูลย์ ตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่อารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยพ่อพี่น้องสกอนทุกท่านที่อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ